สวัสดีครับผมพบกับตั๊กกับ takgetboo แล้วครับ ก็วันนี้ตามหัวคลิปเลยนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวรองพื้นอีกแล้วเนาะก็ตั๊กค่อนข้างจะรีวิวบ่อยอ่ะก่อนที่จะไปดูกันรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และกด subscribe ช่อง takgetboo ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลยตามหัวคลิปเลยนะ ก็วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์รองพื้น สำหรับผู้ชายอีกแล้วนะ แต่จริงๆก็มันจริง เขาเรียกอะไร makeup มันก็ไม่ได้มีเพศหรอกเขาก็เป็น marketing อะเนาะการตลาดเฉยๆแต่เขาบอกสำหรับผู้ชาย เพราะว่ามันก็สำหรับผู้ชายมันก็คืออะไรที่มันลงง่ายเนาะดูแล้วมันไม่โบ๊ะจนเกินไป ไม่ได้เน้นปกปิดมากยังเป็นผิวอยู่นะประมาณนั้นนั่นแหละนะก็แต่เขาก็บอกตามนั้นอ่ะชื่อของเขาก็คือ UNO Face Color Cover ตัวนี้นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนเกี่ยวกับ UNO เนาะต้องบอกก่อนว่าตัว UNO เนี่ยใครอาจจะคุ้นเนาะว่าตั๊กเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วเห็นไหมมันเหมือนกันเลย เนาะตั๊กเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะเมื่อน่าจะปีที่แล้วเนาะตัวนี้ก็คือ UNO Face Color Creator นั่นแหละเนาะก็ใครอยากดูตัวนี้ก็ไปดูแล้วกันเราไม่ได้ทำเปรียบเทียบนะ วันนี้จะมาลองตัวใหม่สูตรใหม่นะที่เขาออกมาสักพักแล้วแหละ จริงๆออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรอก ตัวนี้จะเห็นว่ากล่องข้างในมันจะเป็นตัวอักษรมันจะเป็นสีแดงเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะตัวนี้ก็คือเหมือนกันเนาะแต่จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า cover เพิ่มขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีคำว่า cover เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เนาะ cover เนาะตรงนี้ แล้วก็ตัวอักษรจะเป็นสีแดงเห็นไหมอันนี้สูตรที่จะรีวิวนี้เห็นไหมตัวอักษรมันจะเป็นสีแดงเนาะก็จะเห็นว่าตัวอักษรนั้นเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสูตร cover คือเขาบอกว่าสูตรนี้มันจะเน้นปกปิดมากขึ้นเนาะเน้นปกปิดมากขึ้นตามชื่อเลย cover เนาะ ก็จะมาลองดูกันว่าเฮ้ยมันดีกว่าตัวเดิมไหมหรือว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกความรู้สึกกันนะอ่ะเดี๋ยวจะบอกราคาก่อนตัวนี้ตักซื้อมาจาก Shopee นะตัวนี้ Shopee ราคา 499 บาทเนาะซื้อมาจาก Shopee นะก็จะเห็นว่ามันมี2สูตรเนาะสูตรสีแดง 499 บาทอ่ะแล้วก็ตัว UNO เนี่ยก็บอกอีกทีหนึ่งเนาะตัว UNO เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเขาเรียกอะไรกลุ่มชิเชโดเนาะอยู่ในกลุ่มหนึ่งของชิเชโดนั่นแหละนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปนั่นเดี๋ยวตั๊กขออนุญาตเทียบเนื้อของตัวเก่ากับตัวใหม่ให้ดูก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาลงตัวใหม่ตัวที่เป็น cover ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเรามาลองเนื้อก่อนเนาะความแตกต่างนะว่าเนื้อมันต่างกันยังไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตักจะลองแค่ตัวนี้ให้ดูอย่างเดียวนะแต่จะแค่ลองเนื้อให้ดูเนาะระหว่างตัวสูตรปกติกับสูตร cover มันต่างกันยังไงนี่คือความแตกต่างเนื้อก่อนเลยนะเห็นชัดเจนเลยเนื้อตัวบนเนาะตัวบนตัวนี้ ตัวนี้เป็นสูตรธรรมดานะ ตัวข้างล่างเนี่ยที่เป็นสีเนื้อเนื้อเนี่ยเป็นสูตร cover เนาะ จะเห็นความแตกต่างเลยว่า คือถ้าเกิดใครเคยใช้ของตัวเก่ามาก่อนนะตัวปกติมันจะเป็นสีขาว แต่พอเราวนไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราวนไปเรื่อยเนี่ยมันจะออกเป็นสีนะ มันจะออกเป็นเหมือนสี สีออกชมพูชมพูหน่อยเนาะออกชมพูชมพูหน่อยเนาะ แต่ว่าจะเห็นว่าตัวที่เป็น cover เนี่ยสีมันจะออกเป็นโทนเหลืองอะ่ะแต่สีตัวเก่าอะสูตรปกติมันออกเป็นโทนชมพูเห็นไหมก็เนื้อมันจะเป็นสีขาวก่อนเราต้องวนให้เนื้อมันกลายเป็นสีชมพูเห็นปะนี่ตัวปกติอ่ะนี่ตัวปกติ อันนี้ตัว cover จะเห็น cover มันจะออกเหลืองกว่า ส่วนลักษณะเนื้อเนี่ยเหมือนกันเลยออกเป็นเหมือนครีมครีมหน่อยเนาะเป็นครีมครีมหน่อยลักษณะเนื้อเหมือนกันเป็นครีมครีมหน่อยเนาะ แต่ว่าลักษณะเนื้อเหมือนกันแต่ต่างกันตรงสีสีตัวปกติตัวเก่าเนี่ยจะเป็นสีขาววนก่อนแล้วเป็นสีออกชมพู แต่ตัว cover เนี่ยจะออกเป็นสีเนื้อ ออกมาสีจะเป็นสีเนื้อเลย แล้วก็ออกเป็นค่อนข้างเข้มกว่า ทั้งคู่มีกลิ่นน้ำหอมเหมือนกันกลิ่นน้ำหอมแรงมากจ๋ามากทั้งคู่นะงั้นใครแพ้น้ำหอมระวังนะก็ ทั้งคู่ก็มีกลิ่นเหมือนกันโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันที่หน้าเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาลงกันที่หน้ามาลองกันเลยดีกว่านะก่อนลงเดี๋ยวลืมบอกคุณสมบัติไปนิดหนึ่งว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันมีไฮยาลูรอนด้วยเนาะไฮยาลูรอนก็คือให้ความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ตัวนี้มีกันแดดเนาะมี SPF 30 PA 3บวกเนาะเห็นตรงกล่องนี้น่าจะเห็นเนาะSPF 30 PA 3บวกแล้วก็ ด้านหลังเขาจะมีวิธีลงด้วยนะไม่รู้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเขาบอกให้ใช้ 2 นิ้วแบบนี้ แล้วก็ ลงโดยจาก บริเวณด้านในศูนย์กลางไปด้านนอกเนาะลงแบบนี้ ลงแบบนี้ จากข้างในไปข้างนอกอย่างเงี้ย อ่ะโอเค หน้าตักตอนนี้หน้าตักลงแค่สกินแคร์แล้วก็กันแดดมาไม่ได้ลงอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้นเนาะไม่ได้ลง primer ไม่ได้ลงอะไรอ่ะเนื้อคือเกลี่ยง่ายนะจะบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายมาก ตามสไตล์ เครื่องสำอางสำหรับผู้ชายอะไรเงี้ยก็คือเขาก็จะเน้นเกลี่ยง่าย ปกปิดบางเบาเนาะเป็นธรรมชาติเน้นธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ปกปิดใบมาก เน้นให้ดูเป็นธรรมชาติเนาะก็จะลงตามวิธีเขานะจะลงครึ่งหน้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลงข้างนี้เนาะ จะบอกว่าเนื้อ เหมือนทาสกินแคร์เป๊ะๆจะเห็นว่าเห็นปะ มีความชุ่มชื้นอยู่นะ มันไม่ได้แบบ matte ขนาดนั้นอะมันไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะจะเห็นว่ามันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ ถามว่าเปลี่ยนสีผิวอะไรไหมก็ไม่อะไม่ได้ปกปิดอะไรไม่ได้เปลี่ยนสีผิวอะไรมากเนาะ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตลงอีกนิดนึงนะขออนุญาตลงอีกนิดนึง เนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากจะบอกว่าเนื้อเกลี่ยง่ายเหมือนทาโลชั่นเลย เดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทาบริเวณตรงนี้เนาะยุทธศาสตร์เนาะ จะทาให้ดู ทาเยอะยังไงก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่โป๊ะอ่ะจริงๆบอกเลยเนี่ย เนี่ยทา แล้วก็เนี่ยเกลี่ยง่ายมากวืบหายไปเลยเห็นป่ะ อ่ะเป็นไงบ้าง ครึ่งหน้าละ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะว่าครึ่งหน้ากับที่แต่งก็ยังไม่ได้แต่งเนี่ยเป็นยังไง นี่ครึ่งหน้านะอ่ะ ให้ดูชัดๆก่อน เห็นไหมจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้แบบ คือมันไม่ได้ matte อะคือถึงแบบว่าบอกว่าคุมมันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ matte นะเห็นปะมีความชาอยู่เลยอะอารมณ์ทาตัวนี้เหมือนเราทาสกินแคร์แบบหนึ่งอะมอยเจอไรเซอร์อย่างหนึ่งอะแต่มันมีสีอะแต่มันมีสีแค่นั้นเอง เนาะแล้วถามว่าปกปิดอะไรไหมก็ไม่อะเห็นไหมเรารูขุมขนอะไรก็ยังเห็นอยู่ชัดเนาะ รอยฝ้าอะไรก็ยังเห็นอยู่ พอสมควรนะไม่ได้ ปกปิดอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่า <coughs> ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าอะ รุ่นปกตินะ มีความรู้สึกว่าตัวนี้จะปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างที่เขาบอกจริงๆนะมันจะมีความหนาขึ้นมาอีกนิดนึงดูปกปิดมากขึ้นแต่ส่วนเนื้อหรือการทาอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเลยตักไปลงเต็มๆหน้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาเนาะโอเคตักไปลงมาแล้วเรียบร้อยทั้งหน้าก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าสภาพหน้าโดยรวมก่อนอ่ะนี่หน้าผากเนาะ นี่แก้มสองข้างนี่บริเวณด้านล่างอันนี้คางอ่ะก็จะเห็นว่าสภาพหน้าโดยรวมอย่างแรกเลยนะคือหนึ่งเขาปรับสีผิวอะ ให้มันเรียบเนียนเท่ากันทั้งหน้าเนาะให้มันสีผิวเนี่ยเรียบเนียนเท่า คือให้สีผิวมันเรียบเนียนเท่ากันทั้งหน้าทำให้ผิวหน้าเราดูแบบดูสดใสขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสีมันก็ไม่ได้ พิกเมนต์มันแน่นนะแต่สีมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นมันก็พอมีสีถามว่ามันมีสีไหมตัวนี้มันมีสีเยอะกว่าตัวนี้อย่างที่เราเห็นเนาะก็สีมันจะมีความเข้มขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ สองคือความปกปิดนะถามว่าปกปิดอะไรไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นเห็นปะก็ยังเห็นรอยอยู่อ่ะ เห็นรอยอยู่นะเห็นรอยอยู่3 matte ไหม matte ประมาณหนึ่งแต่มันไม่ได้ matte จ๋า matte crack เนาะ matte crack อะไรขนาดนั้นก็จะเห็นมันยังมีความชาอยู่บนหน้าอยู่เลยเนี่ย ความชาอยู่บนหน้าเห็นปะ ยังเห็นอยู่เลยนะ สี่เนาะมันรู้สึกว่าสบายผิวสบายผิวพอสมควรสบายผิวสมควรเวลาเราแตะลงไปบนที่หน้ามันจะมีความรู้สึกหนืดๆนิดนึงนิดเดียวแต่ไม่ได้เยอะจนน่ารำคาญเนาะมันก็สบายผิวเนาะ สบายผิวอยู่ ก็ ประมาณนี้เนาะถ้าเราลงเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้สี่อ่ะห้าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือลงง่ายบอกเลยว่าลงง่ายอย่างที่ย้ำไปเลยว่าตัวเนี้ยลงค่อนข้างง่ายเหมือนทาโลชั่นอะโลชั่นเลยใช้2นิ้วจริงไม่ต้อง2นิ้วก็ได้ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปาดเลยก็ได้นะถ้าใครที่ชำนาญแล้ว แต่ใครยังไม่ชำนาญในการลงรองพื้นอะไรเงี้ยก็2นิ้วอย่างที่เขาบอกก็ได้ปาดจากตรงกลางออกไป บริเวณด้านนอกอย่างนี้สาบแล้วก็ลงง่ายไม่ได้เป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ยลงได้ง่ายมากไม่มีทางเป็นคราบแน่นอนสำหรับมือใหม่เนาะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไป finish หน้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงโอเคต่อไปลงแก้มมาเนาะอาจจะเห็นแก้มมีสีนิดนึงวันนี้ชมพูชมพูขึ้นมาแดงๆนิดนึงแล้วก็ทาปากเนาะเป็นลิปบาล์มมานิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวแบบนี้แล้วกันเนาะถ้าขออนุญาตทดสอบให้แบบนี้ เรื่องความติดทนกับความคุมมันเนาะขอทดสอบให้แบบนี้ เดี๋ยวครึ่งหน้าเนี่ยเราจะทาด้วยแป้งเป็นแป้ง press powder เนาะก็คือแป้ง เขาเรียกอะไรแป้งเซตเนาะครึ่งหน้าหน้า ลงแค่ครึ่งเดียวเนาะอีกครึ่งหนึ่งจะไม่ลง เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ข้างที่ลงกับไม่ลงมันให้ผลลัพธ์ต่างกันยังไงเมื่อผ่านไปหลาย ๆ ชั่วโมงเนาะอ่ะเดี๋ยวตั๊กขออนุญาตลงให้ดูเลยแล้วกันเนาะจะได้เห็นไปพร้อม ๆ กันว่าเราลงแค่ครึ่งเดียวเนาะวันนี้ตั๊กใช้แป้งเป็นของ Intuit Men เนาะตั๊กเคยทำรีวิวไปแล้วเนาะ Intuit Men ตัวนี้เนาะเป็นของ เครื่องสำอางซีรีส์ของผู้ชายเนาะเคยทำรีวิวไปแล้วเนาะแป้งเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบมีสีนิดนึงเนาะเห็นปะจะมีสีนิดนึง แต่ขออนุญาตลงแค่นิดเดียวนะ แค่เซตเฉยๆนะ อ่ะเราขออนุญาตลงแค่นี้นะ ด้านนี้ด้านนี้ลงเนาะด้านนี้ไม่ลงเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งแล้วก็จะตามด้วย facial spray เนาะเพิ่มความชุ่มชื้นนิดนึง โอเค เออโอเค วันนี้ก็ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เวลาที่เราแต่งเสร็จ อ่ะ เวลาที่ลงเสร็จเนาะ ก็คือบ่ายสองเนาะ เวลาที่ลงเสร็จก็คือบ่ายสอง อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีสักตอนเย็นๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน กลับมาแล้วนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เห็นไหม6 โมงเนาะ6 โมงแล้ว ก็เราแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายสองใช่ป่ะบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้า6 โมงก็ประมาณ4 ชั่วโมงแล้วแหละก็ขอสรุปไปเลยกันเพราะว่าเราพอเห็นผลแล้วแหละเพราะแค่4 ชั่วโมงก็จะเห็นแล้วสภาพว่าเป็นไง ให้ดูด้วยภาพกันเลยนะ <laughs> ไม่ต้องจริงไม่ต้องบอกก็ได้อ่ะก็จะเห็นว่าอ่ะให้ดูทั้งสองข้างสองข้างเลยอ่ะข้างนี้คือข้างที่เราลงแป้งถูกไหมข้างนี้คือข้างที่เราไม่ได้ลงแป้งอ่ะให้ดูก่อนเลย จะเห็นว่าข้างที่ลงแป้งอ่ะก็มีความมันเห็นไหม ข้างที่ไม่ลงแป้งก็มีความมัน แต่จะสังเกตว่าข้างที่เราลงแป้งอ่ะจะมันน้อยกว่าข้างที่ไม่ได้ลงแป้งนิดหน่อย นิดเดียวนะบอกเลยว่านิดเดียวไม่ได้เยอะมากนิดเดียวนิดหน่อยจะความรู้สึกของด้านที่เราลงแป้งอ่ะมันจะแมทกว่านิดหน่อยแต่ก็ถามว่ามันไหมก็มัน คือถามว่า คือนะผิวเราเป็นคนผิวมันอยู่แล้วแล้วเวลาเราลงแป้งอ่ะ ถึงจะลงยังไงยังไงก็มันเพราะเราเป็นคนผิวมันสุดๆเนาะดังนั้นถามว่าเรื่องความมันอ่ะประมาณนี้เป็นเรื่องปกติไหมผ่านไป4ชั่วโมงต้องบอกเป็นเรื่องปกติเลยนะของตัวเวลาเราใช้รองพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะก็ถือว่าธรรมดาถือว่าไม่ได้ดีมากเนาะในเรื่องของการคุมมันเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสภาพหน้าโดยรวมก็ยังดูดีอยู่นะก็ไม่ได้สังขยาเนาะก็ถือว่ามันเป็นความมันที่พอรับได้นะแต่ถามว่ามันไหมก็มันอ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่า วันนี้ทั้งวันwork from home ยังตั้งยัง work from home อยู่นะก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องห้องนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์เนาะเปิดแต่พัดลมตามสไตล์เดิมเนาะแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ทำอะไรอยู่แต่ในบ้าน ก็ถือว่าหน้ามันขนาดนี้แล้วก็ถือว่าไม่ได้ดีมากอะไรนะเรื่องคุมมันเนาะดังนั้นสรุปเลยว่าคุมมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ภาพหน้าโดยรวมก็ยังดูดีอยู่ทีนี้เดี๋ยวจะมาลองดูอีกทีหนึ่งกันโดยใช้ กระดาษซับมันแล้วกันเนาะเหมือนเดิมเราจะใช้3แผ่นเนาะหน้าผาก ติดแน่นเลยเห็นไหม ดูขนาดนี้ก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันไม่มันเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะด้านที่เราลงแป้งกับไม่ลงแป้งด้านนี้คือลงแป้งด้านนี้ไม่ลงแป้งให้ดูหน้าผากก่อน มันสุดๆเห็นไหม มีความมันสุดๆนี่ลงแก้มอันนี้คือที่ไม่ได้ลงแป้ง อันนี้คือที่ลงแป้งจะเห็นว่าไม่ได้ต่างกันเยอะเห็นไหม มัน ก็มันพอกันไม่ได้ต่างกันเยอะอันนี้ไม่ได้ลงแป้งอันนี้ลงแป้งเห็นปะก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ ดังนั้นถือว่า ดังนั้นสรุปว่าคุณจะลงแป้งหรือไม่ลงแป้งก็ได้นะแล้วแต่แต่ถ้าเกิดผู้ชายอ่ะรีบๆก็ไม่ต้องลงก็ได้ขั้นตอนเดียวจบ ดังนั้นสรุปนะเดี๋ยวตักสรุปตัวชิเชโดไม่ชิเชโด UNO ตัวนี้ฟังขออนุญาตซับหน่อยก็ซับแล้ว หลังจากซับก็ถือว่าก็ไม่ได้เละเนาะก็ถือว่าดูดีสำหรับ UNO ตัวนี้Face Color Cover Creator ตัวรุ่น Cover เนาะตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับตามสไตล์เดิมอ่ะเหมาะสำหรับคนที่อยากลงเร็วๆเนาะแล้วก็หน้าไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีปัญหามากเนาะลงเร็วๆตัวเดียวจบเนาะแล้วก็ อยากได้ความคุมมันนิดหน่อยไม่ได้อะไรเยอะสีผิว อยากให้ปรับสภาพผิวให้มันดูสม่ำเสมอเนาะ ให้สภาพหน้าดูดีขึ้นแค่นั้นเองเบาๆเป็นธรรมชาติสำหรับวันเบาๆ หรือคนที่ผิวหน้าดีอยู่แล้วก็ตัวนี้เลยเนาะก็อย่างที่บอกว่าUNO เป็นเครือเดียวชิเชโดเนาะถ้าใครไม่อยากไปถึงชิเชโดก็ใช้แค่ UNO ก็พอเพราะราคามันถูกกว่าเนาะอ่ะก็สรุปไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับตัว UNO Face Color Cover ตัวนี้แล้วก็ถ้าใครจะซื้อระหว่าง 2 ตัวนี้แต่ว่าซื้อตัว Cover ไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ปกปิดเลยเท่าไหร่ซื้อตัว cover ไปเลยดีกว่า ไม่ได้ต่างกันเยอะได้ปกปิดเพิ่มอีกนิดนึงก็ cover ไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะยังไงวันนี้ตาก็สรุปไว้แค่นี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะรักกันชอบกันอย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบถึงตอนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปละกันไงคลิปนี้ตักไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ